ลา
เอาแล้วมึงโดน ไปนะ
โอ้โห
ไป
ไอยรา โกลิตะมวยไทย <laughs> นี่
ทำไมมีโหยเรื่อยวะ
ผมก็ไม่รู้เลยนะผมก็งงเหมือนกันไง
ฮะ ที่จริงจะเอาตำรวจจับมึงไปเลย เอาตำรวจไปยืนที่มุมรู้ว่า ทำไมมันยังนี้อยู่เรื่อยมันเสีย นี่ถ้าไม่มีโตโต้ป๋าก็ไม่จัดแล้วนะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ก็ขี้เกียจรำคาญอ่ะเดี๋ยวจะต้องไป ทำลายมึงอะไรเงี้ยนะ
อืม
ไม่อยากให้ทุกคน มีอนาคตอ่ะนะ แต่นี่เขาตั้งใจอ่ะเขาอุตส่าห์นั่น ต้องเห็นใจก็เดี๋ยวนะ ทำอะไรก็แล้วแต่ยัง
ผมก็สู้เต็มที่อยู่ครับ
เออ
แต่
พี่ดีๆงี้หาที่ไหนได้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเป็นแบบ
แต่กูคิดว่าก็มีอยู่เรื่อยแต่ก็ไม่เห็นรถเมื่อกี้เนี่ย กูก็เตรียมตำรวจไว้ทุกทีอ่ะ
เออ
มาผมอ่ะ
ไม่ได้ไปรับอะไรกันมานะ
ไม่ครับไม่ครับ
เขาเอาไปเดี๋ยวก็ยิงมึงตายกูไม่รู้แล้วต้องไปรับมันเนี่ย
ไม่มีไม่มีผมเช็คมือถือมันตลอดไม่มีครับ
เออ
ไม่รู้
เออ
เฮ้ยไปถ่ายระวังนะไปถ่ายไปเฉยระวังเขายิงนะ
ใจป่ะ จะไปที่ตัว
คนไปเดินถ่ายโดนลูกหลงนะ
นะ
นะอย่าไปคิดไม่ดี
ที่นี่ไม่ได้เลยรู้ป่ะ
ตลอดชีวิตเลยดีแล้ว
นะโอเคโอเคตั้งใจไม่เป็นไร
เอาละครับผมมาไอยราก็มากราบป๋าชุน นะครับ นี่ฮะ
นี่ไม่ต้องออกตัวกัน
นี่ฮะ
ใช่ที่มีคนเดียวแต่โดนคนอื่นเขาไม่โดนหรอก้
โอ ยไอยราเลยวันนี้ โดนโห่ตั้งแต่แรกๆเลยนะ โอ้
แทบไม่อยากต่อยครับเห็นอย่างนี้
เหรอ
ใช่ครับ
เออเอาไม่เป็นไรเราต่อยดีแล้วเราต่อยดีแล้วโอ้โหนี่ฮะ พี่โตโต้วันนี้ โอ้ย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  น้องบอกว่าโดนโหแทบไม่อยากต่อยเลยอ่ะเออ พี่โตโต้เช็คโทรศัพท์เช็คอะไรหมดแล้ว
ครับครับไม่มีอะไรครับ
เออ เซียนมวยโหไงเนี่ยอยากบอกเซียนมวยว่าไงอ่ะหนู
ไม่มีอะไรหรอกครับ
เออ
มันอย่า
ไม่รู้อะไร
ไปฝังใจกับอดีตครับ
ฮะ เออเออมันไม่มีอะไร
โทษนะโดนนะครับ
นี่ฮะ
ผมไม่ติดต่อกับเมียครับผมโทษครับผมอะไรครับผมโทษติดต่อครับ
โดนโห
ครับโทษติดต่อกัน
โดนโหจนแบบ
ไม่มีอะไรครับไม่มี
แทบจะไม่อยากชกมวยเลย นี่ฮะ
ผมพูดตรงๆนะ
ไอ้ละเออ
ผมอยากแทบถอนมาบอกนะครับ
พูดอีก
เหรอ
ผมไม่อยากต่อย
มันยังไงเอ้า
คือถ้าแฟนมวยโอ้โหกันอย่างเงี้ยคือน้องเขาไม่มีกำลังใจจะชกคือน้องเขาไม่มีอะไรจริงๆครับคือผมเช็คมือถือเช็คอะไรน้องเขาตลอด
ยังไงฮะ อ๋อ ครับ
มันไม่มีอะไรไม่รู้เขาจะโห่อะไรกันครับ
อืมอืมอืม
ก็ถ้าเกิดน้องเขาไม่ได้นับวันนี้ถ้าเกิดน้องเขาแพ้มาน้องเขาโดนไล่ก็จบชีวิตน้องแต่คือจริงๆน้องไม่มีอะไรจริงๆครับเพราะว่าผมอยู่กับน้องมาคุกคีกับน้องมาพาน้องไปนู่นไปนี่อยู่กับน้องตลอดเวลา
โอ้ ครับ
โค้งสุดท้ายผมก็พาน้องมาเก็บตัวกรุงเทพซึ่งผมชัดเจนว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนครับ
อ๋อ อืมอ่ะ
ครับ
อ่ะไอยรา
ครับ
วันนี้เมื่อสักครู่นี้เราบอกว่าแทบที่จะถอดนวมบนเวทีออกเลย
ใช่ครับไม่อยากต่อยนะครับผมอยากลงมาด้วยครับหมดยกแรก
เหรอ ไอ้โหตั้งแต่ยกแรกเลยเหรอ
ใช่ครับ ตั้งแต่ขึ้นเวทีไปครับ
ใช่ครับ
โอ้ตอนนั้นเนี่ยรู้ไหมเขาโห่ใครอะไรยังไงเอาตอนนั้นตอนแรกอ่ะ
ก็ยังไงก็ผมครับถ้าขึ้นไปอย่างนี้ตลอดครับหลายไฟครับ
อ๋อคือรู้เลยใช่ไหม เราอยากจะบอกเซียนมวยไหมเนี่ยอ่ะ
ไม่คือบางทีมันโหน้องอย่างนี้มันทำให้น้องรู้สึกบั่นทอนจิตใจน้องเขาครับก็คืออยากให้เซียนมวยปรับความเข้าใจนิดนึงว่าคือน้องเขาไม่ได้มีอะไรน้องเขาตั้งใจมาชกทุกไฟต์อยากให้เกมออกมาดีเขาสู้เพื่อผมสู้เพื่อพ่อแม่สู้เพื่อทุกคนในค่ายก็อยากฝากแฟนมวยว่าเป็นกำลังใจให้น้องอีกแรงหนึ่งเพราะว่าน้องเขาก็สู้สุดชีวิตตลอดครับ
ครับผมครับผม ครับ อ่า
ครับถ้าเกิดน้องเขาจะมาล้มหรืออะไรจริงเขาคงไม่ต่อยอีกฝั่งตรงข้ามให้นอนลงไปโดนนับขนาดนั้นหรอกครับ
ครับผมครับผม
ถ้าเกิดน้องเขาอยากล้มจริงๆอ่ะยกห้าที่น้องเขาโดนก้านคอน้องก็นอนลงไปแล้วครับคืออยากจะบอกเกมมวยว่า
อ่า อืม ครับผม
ช่วยแบบเป็นกำลังใจให้น้องด้วยครับ
อ้าวหนูอยากจะบอกสุดอยากจะบอกเซียนมวยยังไงเอาตอนนี้อ่ะ
ผมไม่เคยคิดจะทำอย่างนั้นสักครั้งเลยครับ
อืมอืมอืม
ให้ผมไปสาบานที่ไหนก็ได้ครับผมไม่เคยคิดทรย
โอ้
ศอาชีพตัวเองครับ
อ่ะเอาละครับผมเป็นกำลังใจให้นะหนูนะ
นะครับผม
เอาละครับนี่ฮะ
พูดถึงการชกของตัวเองสักนิดหนึ่งวันนี้นะก็ ขึ้นชกด้วยความกดดันว่างั้นเถอะนะครับจนกระทั่งมาได้ลูกวันศอก
ใช่ครับ ใช่ครับ
คู่ต่อสู้ร่วงลงไป
ครับ
ตอนนั้นในใจคิดอะไรอยู่
ก็อยากปิดเกมครับแต่ปิดไม่ได้ครับ
อ่าฮะ